สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะครับ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของหลักธรรมในพระพุทธศาสนานะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับโอวาทสามนะครับ เบญจศีล เบญจธรรม หิริ-โอตตัปปะนะครับ สอนโดยครู Chaichan Phueadkhlai นะครับ หลักธรรมแรกที่เราจะเรียนก็คือโอวาทสามนะครับ ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญเลยนะครับในพระพุทธศาสนา เพราะว่าหลักธรรมโอวาทสามเนี่ยเป็นหลักธรรมคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ ซึ่งประกอบด้วยธรรมสามประการนะครับ อย่างแรกก็คือ การละเว้นความชั่วนะครับ ก็คือการไม่ทำความชั่วทั้งปวงนะครับ สองนะครับ การกระทำแต่ความดีนะครับ และสามนะครับ การทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะครับ ซึ่งทั้งสามอย่างนี้นะครับ เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ ของพระพุทธศาสนานะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้นะครับ หลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับการละเว้นความชั่ว หรือหลักธรรมที่จะทำให้เรานะครับ ไม่กระทำความชั่วนั่นเองนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือ เบญจศีลหรือศีลห้านะครับ ซึ่งเป็นหลักธรรมที่จะทำให้เราเนี่ยรักษาเจตนานะครับ ที่จะควบคุมนะครับ กายและวาจาให้เป็นปกตินะครับ เพราะว่าศีลนั้นแปลว่าปกติ ส่วนเบญจนะครับ แปลว่าห้านะครับ เพราะฉะนั้นเราจะรักษานะครับ ด้วยการละเว้นห้าอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้กายและวาจานั้นเป็นปกติสุขนะครับ ซึ่งห้าอย่างนั้นนะครับก็คือ หนึ่ง การไม่รังแกสัตว์หรือฆ่าสัตว์นะครับ สอง การไม่ลักขโมยสิ่งของที่เป็นของผู้อื่นนะครับ สาม การไม่ประพฤติผิดในกามนะครับ สี่ การไม่พูดโกหกหลอกลวงนะครับ ห้า การไม่ดื่มสุราเมรัยและสารเสพติดต่างๆที่จะทำให้เรานั้นขาดสติสัมปชัญญะนะครับ ซึ่งนะครับเบญจศีลนั้นนะครับ ถ้าเรารักษาได้นะครับ ก็จะทำให้นะครับ เราเป็นคนที่ประพฤติดีนะครับ เป็นปกตินะครับ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับ ต่อมานะครับ เราจะเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับหลักธรรมนะครับ ที่จะทำให้เรากระทำแต่ความดีนะครับ หลักธรรมที่จะทำให้เรากระทำแต่ความดีนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวพุทธนั้นควรกระทำเพื่อให้เกิดความสุขนะครับ นั่นก็คือเบญจธรรมหรือธรรมห้านะครับ เป็นหลักธรรมที่ควรปฏิบัติหรือเป็นข้อปฏิบัตินะครับ มีห้าประการซึ่งจะสอดคล้องกับเบญจศีลห้าข้อเมื่อสักครู่นี้ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ อย่างเบญจธรรมข้อที่หนึ่งนั้น ก็คือความมีเมตตากรุณาต่อสัตว์ ก็จะไปสอดคล้องกับเบญจศีลข้อที่หนึ่งก็คือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทำร้ายสัตว์ถูกต้องไหมครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ การประกอบอาชีพสุจริตนะครับ ก็จะไปสอดคล้องกับเบญจศีลข้อที่สองนะครับ ที่ไม่ให้เราลักขโมยนะครับ และสาม การยินดีในคู่ครองของตนเองก็จะไปสอดคล้องกับเบญจศีลข้อที่สามนะครับ ที่ให้เรานั้นนะครับ ไม่ประพฤติในกามนะครับ สี่นะครับ การพูดแต่ความจริงนะครับ ก็จะสอดคล้องกับเบญจศีลข้อที่สี่ที่ไม่ให้เรานั้นโกหกนะครับ และห้า การมีสติไม่ประมาทนะครับ ก็จะสอดคล้องกับเบญจศีลข้อที่ห้าที่ให้เรานั้นไม่ดื่มสุราเมรัยหรือเครื่องที่ทำให้ขาดสตินั่นเองนะครับ นักเรียนก็จะสังเกตนะครับ เห็นว่านะครับ เบญจศีลและเบญจธรรมนั้นมีความสอดคล้องกันในทุกๆข้อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเราสามารถนะครับรักษาศีลห้าได้นะครับ ก็จะสามารถปฏิบัติเบญจธรรมห้าข้อได้ด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ เบญจศีลนะครับ และเบญจธรรมนั้นจะมีความสอดคล้องกันมากนั่นเองนะครับต่อมานะครับจะเป็นหลักธรรมนะครับ ที่จะทำให้เราทำความดีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือหิริโอตตัปปะนะครับ ซึ่งเป็นธรรมที่ช่วยคุ้มครองโลกนะครับ หมายความว่านะครับ ถ้าทุกคนในโลกนะครับ มีคุณธรรมนี้นะครับ จะทำให้ทุกคนนะครับ อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขไม่เดือดร้อนนะครับ หลักธรรมแรกที่อยู่ในนี้ก็คือหิรินะครับ ก็คือความละอายต่อสิ่งที่ไม่ดีนะครับ เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจนะครับ เป็นความอายที่จะทำบาปหรือทำสิ่งไม่ดีนั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือโอตตัปปะนะครับ เป็นความเกรงกลัวต่อสิ่งไม่ดี หรือว่าเกรงกลัวต่อผลจากการกระทำในสิ่งที่ไม่ดีนั้นจะย้อนกลับมาหาตัวเองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าทุกคนนะครับมีความอายที่จะทำความชั่ว หรือมีความกลัวที่จะทำความชั่วนะครับ คนทุกคนก็จะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ เพราะไม่มีใครกล้าที่จะทำความชั่วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้านะครับทุกคนกระทำแต่ความดีนะครับ และไม่กระทำความชั่วนะครับ ทุกคนก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ โลกของเราก็จะมีความสงบสุขไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นั้นนะครับ เราก็ได้เรียนรู้กันไปในหัวข้อธรรมเกี่ยวกับโอวาทสามจำนวนสองข้อนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ หลักธรรมที่ทำให้เราไม่กระทำความชั่วนะครับ นั่นก็คือนะครับศีลห้าหรือเบญจศีลนะครับ และสองนะครับ หลักธรรมที่จะทำให้เรากระทำแต่ความดีนะครับ ก็ได้แก่เบญจธรรมนะครับ กับหิริโอตตัปปะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้านักเรียนนะครับนำหัวข้อธรรมทั้งหมดที่เรียนไปในวันนี้นะครับ ไปปฏิบัตินะครับ อย่างสม่ำเสมอนะครับ โลกของเรานะครับ ในสังคมของเรานะครับ และการใช้ชีวิตของนักเรียนนะครับ ก็จะมีความสุขสงบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ วิชาสังคมศึกษาก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนักเรียนทุกคนครับที่ตั้งใจเรียนและตั้งใจฟังนะครับ สวัสดีครับ